มาครับทุกคน วันนี้เรามารีวิวการเปิดการ์ดเนี่ย ในสถานที่สำคัญกันหน่อยครับ มารอบนี้นะครับเรามีอยู่ด้วยกันสี่กล่องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าสี่กล่องนี้ วิบวับจะมาหรือเปล่า ไม่ใช่สิวิบวับน่าจะต้องมา แต่ว่า เอส เอส อาร์ จะมาหรือเปล่านะครับไปลุ้นกันกับทีละกล่องเลยนะครับ เริ่มจาก กล่องที่หนึ่งครับ และ ลุ้น เอส เอส อาร์ ใบเล็กครับ ใบที่หนึ่งครับ ธรรมดาครับและ ธรรมดาครับ แสดงว่า เราต้องลุ้น เอช อาร์ แล้วล่ะครับ ลุ้น เอช อาร์ กันเลยนะครับ เอาละ ตัดไม่ขาดนะครับ เอาแล้วขออนุญาตอีกรอบหนึ่ง อ้าว โอเคมาใบนี้ครับ วิบวับ อุ้ยมาอ้าว อย่าบอกว่าทองนะ ทองครับทุกคน ว้าวแล้วใบนี้ล่ะ อันนี้ก็ทองครับ แต่เป็นป้ายชื่อทองนะครับโอเค โอ้โหทองมาเลยอ่ะทุกคน โอ้ผมไม่ได้ทองมา เป็นเดือนแล้วหรือเปล่าเนี่ยครับ กล่องที่สองครับ ว้าว มาดูกันกับกล่องที่สองใบเล็กครับลุ้น เอส เอส อาร์ เอส เอส อาร์ นะครับทุกคนโอ้สองใบ ใบที่หนึ่งยังใบที่สอง ยังครับ ไปลุ้นกันต่อกับใบใหญ่ครับอาจจะได้เบิ้ลใบใหญ่ก็ได้นะครับทุกคน โอ้วันนี้วันดีวันดีมากๆเลยครับ ตอนเช้าทำบุญนะครับ ลุ้นการ์ดก็ลุ้นในวัดครับ ใบนี้ธรรมดาครับ และ ธรรมดาครับ ไปลุ้นกันต่อกับใบ ไม่ใช่สิ กล่องที่สามครับ กล่องที่สาม มาลุ้นใบเล็กกันนะครับ น่าจะต้องมาแหละใบเล็ก น่าจะต้องมาแล้วแหละ มาครับ นั่นไง มาแล้ว มาแล้วครับ ครับใบใหญ่ต่อใบใหญ่ต่อ ใบใหญ่นะครับ ลุ้นกันกับใบนี้ครับ ธรรมดาครับ และ ธรรมดาครับ ยังไม่มีเบิ้ลนะ ยังไม่เบิ้ลนะครับทุกคน มาพบกันกับ กล่องสุดท้ายครับ กล่องสุดท้าย ขอดู วิบวับ ใบเล็กครับจะมาเบิ้ลไหม ใบนี้ครับไม่นะครับและใบนี้ครับ ก็ไม่นะครับ มาลุ้นกันกับใบใหญ่ครับ เมื่อกี้ตาไม่น่าจะตาฝาดนะ ดูใบใหญ่อันนี้นะครับ ธรรมดาครับ และ ธรรมดาครับ โอเค ป่ะเราไปลุ้นกันกับใบเล็กก่อนนะครับ ใบเล็กนะครับ ใบเล็กครับ มาหนึ่งสองและสามครับ ว้าว เหมือนยังไม่เคยได้หรือเปล่าเนี่ย เป็น double R นะครับสวยงามมากๆน่าจะยังไม่ได้นะครับ Sea Horse นะครับ อ่ะ ต่อไปมาดูใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ ฝั่งไหนจำไม่ได้แล้วครับมา ฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้ครับทุกคน โอ้ยสีนี้ น่าจะยังไม่ไม่เคยเห็นเลยนะครับ ว้าว ว้าวทุกคน อ้าว black เหรอครับ black เหรออ่ะมาลุ้นกันครับหน้าตาเป็นไงหนึ่งสองและสามครับ ว้าว black ครับทุกคน black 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 เซนนะครับ ว้าวเป็น น่าจะเป็น เอส อาร์ หรือเปล่า เอส อาร์ ครับทุกคน รู้สึกผมจะได้ Black เนี่ยสามแล้ว ครั้งแรกเนี่ยผมได้จากอ่า Thank you Box นับเป็น เป็น โอ อาร์ หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเป็นพิงค์นะครับ ใบที่สองเป็น ที อาร์ เป็น ที อาร์ จากไหนผมจำไม่ได้แต่ว่าน่าจะมีรอยอะไรสักอย่าง แล้วก็ใบนี้ครับ Black โอ้โห สุดยอด อ่ะผมได้สองใบนะครับ ได้โกนะครับ นี่ก็คือทองอันนี้ ใบเล็กนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Double R ครับ แล้วก็นี้ เอส อาร์ เป็น Black เลยครับทุกคน เรื่องต่อไปครับ ผมจะได้ใบอะไรต่อไปนะครับ
ที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Mask Rider One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ